บันเทิงแน่นอนครับสองตัวเป่าเจ้าปัญหานะครับนะจากพรีเมียร์ลีกครับเตรียมลงเป่านะครับสองคู่ใหญ่ในศึกยูโรรอบแปดทีมสุดท้ายครับสวัสดีครับอยู่กับผมหนวดลูกหนังครับ ล่าสุดนะครับนะก็กรรมการนะครับจอมสร้างปัญหานะครับจากเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เตรียมลงตัดสินนะครับนะสองคู่บิ๊กแมตช์นะครับในฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบแปดทีมสุดท้ายนะครับโดยล่าสุดเนี่ยนะครับ ฟุตบอลชิงแชมป์นะครับแห่งชาติยุโรปนะครับหรือยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับนะก็ได้ประกาศรายชื่อนะครับผู้ตัดสินนะครับที่จะลงทำหน้าที่นะครับในเกมการแข่งขันรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผลปรากฏว่านะครับ แอนโทนีเทเลอร์นะครับนะและไมเคิลโอลิเวอร์เนี่ย สองคนนะครับนะที่มีชื่อแบบ โด่งดังนะครับนะเป็นจอมเจ้าปัญหานะครับหรือเป็นตัวคอนเทนต์นะครับนะในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ย ก็ได้รับเลือกนะครับนะให้ลงตัดสินนะครับ ทั้งคู่นะครับโห ว้าวุ่นเลยแบบนี้ต้องบอกได้ว้าวุ่นไหมทุกคนนะครับ ก็เริ่มจากแอนโทนีก่อนเลยนะครับนะเป็นขวัญใจแฟนบอลเชลซีนะครับก็ที่ได้รับหน้าที่นะครับลงตัดสินนะครับเกมระหว่างทีมชาติสเปนและเยอรมันนะครับ ไม่รู้จะมีคอนเทนต์อะไรบ้างนะนะครับ นะที่จะแข่งกันในคืนวันศุกร์ที่ห้ากรกฎาคมนี้นะครับก็คู่นี้เนี่ยจะเตะเวลาห้าทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับ ก็โดยมีนะครับนะ แกรี่เบดวิกนะครับและอดัมนันนะครับรับหน้าที่เป็นผู้ช่วยผู้ตัดสินนะครับส่วนทางด้านของสจวตแอดเวลเนี่ยก็คือ ทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสิน วี อาร์ นะครับนี่ก็คือทีมของทางด้านของแอนโทนีเทเลอร์นะครับ ในขณะที่ไมเคิลโอลิเวอร์นะครับนะขวัญใจแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลนะครับนะก็ได้ถูกมอบหมายนะครับ ให้ทำหน้าที่ในเกม ตัดสินเนี่ยทีมชาติฝรั่งเศสกับทีมชาติโปรตุเกสนะครับก็ในคืนวันศุกร์ที่ห้ากรกฎาคมนี้แต่คู่นี้จะเตะเวลาตีสองนะครับสำหรับสองผู้ช่วยเนี่ยของทางด้านโอลิเวอร์นะครับนะก็คือจะเป็นทางด้านของสจวตเบิร์ดนะครับและก็ทางด้านของแดนคุกนะครับส่วนผู้ตัดสิน วี อาร์ เนี่ยเป็นทางด้านของ เดวิดคูดนะครับ ก็บอกได้เลยว่าสนุกแน่นอนครับ นะฮะ คู่ชิงว่าเดือดแล้วนะครับผู้ตัดสินเดือดกว่าฮะ พี่เพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยผมเชื่อว่าต้องมีคน คิดอะไรสักอย่างหนึ่งแหละนะครับลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับบอกได้คำเดียวว่าบันเทิงถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์นะครับฝากไว้ด้วยสวัสดีครับ